Hello สบายดีหมู่เพื่อนมื้อนี้มาอยู่กันที่เกม Guardian Tales อีกแล้วเช่นเคยเนาะกับช่อง Nika ของเฮาอีกแล้วเช่นเคย มื้อนี้ครบรอบ สอง ปีของเกม Guardian Tales แล้วเนาะแล้วก็กิจกรรมหลากหลาย แจกของโคตรหลายเลย อุ้ยมีเรื่องใหม่เดี๋ยวเบิ่ง ถือว่า ครบรอบสองปีนี่เนาะแจกโคตรหลายเลยสุ่มฟรีสิบสองรอบเนาะมื้อละ หนึ่งโล สิบสองมื้อ แล้วก็แจกมือละพันเพชรสามมือเนาะหก สิบเจ็ด สิบแปดเนาะ ถือว่าดีได สำหรับ สายฟรีและสายงบหน่อยอย่างเฮา <laughs> ขอหับเพชรแป๊บนึง และเซอร์ไพรส์ที่สุดคือ ตัวละครที่บ่คาดคิดว่าสิมีแต่กะ Guardian Tales เดี๋ยวเอาเข้ามาให้สุ่มเนาะโอ้อยากได้แฮงนี่ สองหมื่น กว่าเพชรกะจัดให้เบิดเลย เขาจะบ่รอกิจกรรมเนาะ <laughs> เขาจะใส่เพชรเที่ยวมี ขอเคลียร์กาแฟแป๊บหนึ่งเนาะ ถือว่าเกินไปเลยเนาะกับความแบบตื่นเต้นเซอร์ไพรส์แฮงแบบว่า โอ้บ่คิดบ่ฝันว่าตัวนี้สิเข้ามาเนาะ ถือว่าเสือเป็นตัว main เนาะ เฮาเตรียมไว้เลยเนาะเอาเลยออกก่อนเดี๋ยวค่อยปั้นเลย แล้วสิเอาน้องเข้า น้องคนนั้นเดี๋ยวจะชู <laughs> เอาละเนาะบ่ต้องว่าหยังหลายเฮาไปเบิ่ง น้องที่เฮาอยากคิดว่าอยากได้นั่นเองเนาะ แก๊งสามหาสาย แก๊งตัวป่วนนั่นแหละเนาะ นี่เด้แก๊งสามสหายแพนด้าข้าง หรือว่าสกาเลต แพนด้าเลดแพนด้าเลยเนาะแล้วก็แดเนียลหรือว่าแดนนี่นั่นเองเนาะ ถือว่า แก๊งของแก๊งล็อกเก็ตเลยก็ว่าได้ <laughs> แม่งโคตรคือเลยแก๊งล็อกเก็ตอะ และก็อาวุธคู่ใจของน้องแมน เฮโรทิสเหรอประมาณน่ะบ่ เฮโรทิสบ่อ่านนั่นนี่บ่ถ้าอ่านผิดขออภัยเนาะถือว่า และนี่คือช่วงแก้เขินของเขาเนาะอ่านเสืออาวุธผิด เขาเข้าไปในเกมแล้วเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษเนาะแล้วเขาไปอ่านเสืออาวุธใหม่ เสืออาวุธนั่นของน้องแมนเฮิร์ทรีนและมันแปลว่าศักดิ์ศรีนั่นเองเนาะ ถ้าแปลมั่วแปลผิดอีกก็ขออภัยนะครับบาย อยากได้แฮงเนาะน้องถือว่าเขาสิได้ตัวเมนใหม่แล้วเนาะ โอ้โคตรแบบ ตื่นเต้นน้องเป็นทาสดินใจนักสู้เนาะโอ้หาต้องเอาลงอารีนาแล้วแหละ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง เดี๋ยวค่อยไปอ่านเนาะ skill ถือว่าหมู่เพื่อนน่ะจะพูดแล้วแหละ โคตรเซอร์ไพรส์แฮงอันนี้ สองหมื่นเพชรนี่สองหมื่นสองนี่สิได้น้องอยู่บัดนี้ยังหน่อยก็ขอออฟตัวละครก่อนเนาะแล้วก็ อาวุธ บ่ได้ก็น่าจะไม่เลทอ่าตอนนี้เอาขอสุ่มฟรีก่อนอึ๊บชึบเปิดประเดิม อ่าเปิดประเดิมมากะสแตมขาวโอมีเนาะ ถือว่าขอตัวละครก่อนก็ดีเนาะ ยังหน่อยกา อีกสิบสองมือเอาไปรุ่นอีกฟรีเนาะอาวุธถามบ่ได้ฮะนั่นหมายความว่า เอ้ยล้นแหละตื่นเต้นแฮงเนาะ ขอตัวละครก่อนเนาะ น้องแดเนียลสกาเลตและก็ เรดแพนด้ามันเป็นแพนด้าบ่บ่แม่นแรคคูนบ่ถ้ามันเป็นแนวจะสื่อเลยเนาะเออประมาณนั้นแหละ ขอเลือกออมตู้กันเนาะ ถือว่าครบรอบสองปีนี่มีตัวละครหลายเนาะ เฮ้ย เสียงข้อความเข้า อืมข้อความเข้าเยอะโลที่สองลุย คือว่าโลแรกขนาดเนาะโลพี่บ่นับ นับเลยซักกระเทินเลยสองโลซะเออโอเคโลที่สอง ชืบ โอ้ โอ้ my god บ่ว่าน้องเจ้าเบิดเพชรอลีแต่กะเขาก็ว่าไปแล้วเนาะเกินไว้แล้วว่ามีเท่าไร มีเท่าใดใส่ให้เบิดนั่นเองเนาะคือว่าโคตรจะตื่นเต้นเลยกับเซอร์ไพรส์แฮงอลี เอเนจีมาเต็มเนาะกับตัวละครที่แบบ โอ้บ่คิดบ่ฝันว่าสิมีแต่ก็มีเนาะ เราต้องเอาให้ได้เนาะ ปั้นให้สุดให้ได้ ลุยโลที่สาม กองขาวสแตมขาวบอกมา <laughs> โอ้ my god สามโลผ่านไปแล้วยังยังยังลืมๆอยู่ นี่ก้าโอ้นี่ขี่มือหรือลายเซ็นฮัลโหล <laughs> ชึบ อุ้ยท้องร้ายอยู่เออโอเคเอาสเตทมาไว้ขาบตัวละครโอเคโอเค อ๋อ มันก็สิโอเคกว่านี้ขาได้สแตมขาว และกล่องขาวมาให้ลูก ชึบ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  ขอใส่สูตรก่อนเนาะ ชึบกล่องขาวยังบอกมาวะ บ่ว่า บ่ว่า ขอละกล่องขาวมาแน่เนอะสแตมขาวกล่องขาว โอ้ โอ้ สองทองว่ะ เอาไหนๆดีเนาะจะได้น้องเขาอยู่บ่เด้ เพชรนี่ถวายน้องทั้งหมดเนาะน้องทั้งสามถือว่า แจมแจมแจมบ่ได้กะนั่นแหละ บ่ถ่ายกิจกรรมกับไส้แม่เหล็กเอาเนาะ ชื่อ โอ้สแตมขาวก็บ่ได้เลยทุกคน ถ้าทุกคนเกลือแบบนี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เนาะ ชื่อเฮ้ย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 คนโอ้ โสกอเก้า ขออย่าลุเลดขอ อย่าลุเลดอย่าลุเลดแก๊งล็อกเก็ตจงมาขอแก๊งล็อกเก็ต แก๊งล็อกเก็ตแก๊งล็อกเก็ตแก๊งล็อกเก็ตอุ้ยเข้าศาสตร์โอเค แก๊งล็อกเก็ตแก๊งอุ้ย แม็กจะมาแล้วแก๊งล็อกเก็ตอุ้ยใส่มือใส่มือขอ จี๊ด โอ้ ใจเดียวทุกคน เอา เหลืออาวุธเหลืออาวุธแบบนี้โอเค ได้มาแล้ว ได้เวลาไปปวดอารีนากับโคลอสเซียมแล้ว ถึงจะบ่เก่งเท่ากับ โตอวยของเรา นั่นเอง เฮ้ย กองนี้ขอ โอ้ วิศวะเนาะมีตั้งแต่เริ่มต้นแล้วแหละแต่กาเก่งอยู่แต่เขาบ่ได้หลีทีมไฟเนาะ ถือว่าได้เสพมาหลายอยู่เอาไปอัพน้องสามคนนี้โอเค ไปต่อต่อที่อาวุธกันเลยขอน้องก่อนได้บอกทุกคน ขอล่าอย่า คัน มาไว้ก็จะเก็บเพชรไว้นั่นเอง ชื่อสเต็ปครับบอกมาว่า รู้สึกว่าจะสเต็ปขาวนี่คือสิรับไปแหละเนาะบอกห้องนี่สิบ่ได้เลยแหละ ชื่อเฮ้ย เฮ้ยของขาว อาวุธน้อง ขอละอาวุธของแก๊งร็อคเก็ต ขอ เอานะ มาไว้ๆแล้วก็จบเลยเก็บเพชรไว้ ไป เก็บเพชรไว้ไปเฮ็ดอย่างอื่นน้ำขอ โอ้ย โอ้ทุกคนเกลือสิบบาทเลยครับวันนี้เตะลูกเนตว่ะ
Mm. First time.
เบเนดิกตัส อาวุธของ ทัดแสงเนาะอ่าเจอจำชื่อบ่ได้หรือจื่อชื่อบ่ได้เนาะ เป็นซับธาตุแสงเนาะ เดี๋ยวเขาสิแปะสื่อไว้เนาะเขานึกบอกอะไร มากันต่อเหลือแปดพันห้าร้อยสิได้อยู่บ่เด้ น่าจะสุ่มได้อีกประมาณสามโล เนาะอีกสามโลเอ้าแล้วสุ่มไปจักโลเลยวะ อะไรทำใจแป๊บหนึ่งได้สะ
Five minutes later.
อืมสุ่มไปเท่าไหร่วะ เดี๋ยวค่อย คือว่า ตื่นเต้นไปหลายเนาะ มาเข้ากับการสุ่มเลยแล้วโลสามโลสุดท้ายเนาะ ขอสเต็มขาวไว้ลูกอีกก็ดีใจแล้วแหละ ชึบ สเต็มผมมาขอกล่องขาวมากันเลยไปมา มามามา ใส่ยันเลยนี่ยันเมกะหัวบะแหลมเลย <laughs> จากจันนี่หายไปแล้ว เขียนเนี่ยยังนี่ฮัลโหล ชื่อ สองทอง มันน่าดีใจเลยกับอาวุธ โอ้โห เหลือสองโลสุดท้ายจะมีปาฏิหาริย์ให้อยู่บ่ มากันต่อ สองโดสสุดท้าย อืบ ตามขาว ก็มาว่ะ เฮ้ยทุกคนกี่นี่ เขาสุ่มถึกตู้บ่วะ ฮะ จ้าเลยเอาเลย เห็นแวบๆมาบ่แม่นตู้ของน้องโอ้ยามันใครเนี่ยบ่มีกล่องขาวตกใจเบิด แต่กะโอ้โหน่าเสียดายแล้วไปสุ่มตู้พิษเห็นบ่เฮ้ย ขอไปเบิ่งดู แม่นาลีมาสุ่มตู้ โอ้ยหยุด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  นะเอามวยก่อนขอหลินมวยก่อน โอเคมา เลือกถึกแล้วโรสใต้ต้องมีปาฏิหาริย์เนาะ หนึ่ง สอง สาม ชืบกองขาวบ่มีสแตมกับบ่มากองขาวก็น่าจะ อ๋อสิบเปอร์เซ็นต์กับ ขอแตกเปี้ยงคือตัวละครเดียวบ่ขอแตกเปี้ยงละขอละ ฮะ นะรถสุดท้ายแล้วนะหมดแล้วนะสองหมื่นกว่าเอ็ด ให้น้อง แกล้งเราเก็ตนี่คือแบบ สุดหัวใจเลยเราต้องปั้นให้ได้แล้วแหละ โหนี่ลายมือวะชื่อ ถือว่าเกลือ เอาโลนี้เรายังมองขาบขึ้นมาหาดาวโอเคถือว่าบ่ต้องเสียเงิน อาวุธนี่น่าจะใส่แม่เลดปจักนี่คันจากลีนอกหรือว่า น่าจะส่งฟรีเนาะขอเก็บส่งฟรีไว้ก่อนละกันไม่เลด อืมเอาไว้จะเป็นอะไรเนาะถ้าเอาสุ่มไปได้ในสิบมือตีแจกเนาะ อืม เอ้ยทีมยังอันนี้ขอเปลี่ยนทีมละเอ๊ะ นี่ดี กาเลตเดเนียลแล้วก็เลดแพนด้า วี ดูสิคนตี จิกเราสัตว์ <laughs> คือว่า ถึกใจแล้วเนาะ บ่คิดบ่ฝันว่าสิเข้ามาเนาะแต่กะพอได้เข้ามาโคตรดีใจเลยแล้วก็ จัดเต็มให้แล้วเนาะถือว่าหมดปูนแล้วแหละถ้าบ่ได้อาลีล้อน่าจะใช้ไม่เลทบ่สักกะให้หลัก เติมนิดนึงหน่อยเนาะโอเค เป็นไงเนาะทุกคนถือว่า ก็ บ่เกลือไปไหนเนาะสิเกลือแต่อาวุธนี่แหละเลทอาวุธมัน ตะย่านกว่าตัวละครเนาะ เป็นไงก็ผากติดตามช่อง Nika ในเด้อถือว่าบ่ได้ลงคลิปทุกคนไปกะ ยังหาคอนเทนต์อยู่ถ้าอยากเข้าไปเล่นเกมหยังหรือว่าซุ่มเกมหยังบอกได้เนาะใต้คอมเมนต์ หรือว่ามีหยังสอบถามได้เนาะใต้คอมเมนต์ตอบไว้แน่นอน แล้วเจอกันบาย
ลางไม่ดีอีกแล้ว Because it only make me shine on you. You gotta see me when you hear my music. I'll be there for you, no matter where you go. How do you see me from your point of view? I see your heart.